เดี๋ยวต่อไปนะครับก่อนที่จะเมื่อกี้เป็นการเข้ากับรถมากกว่านะครับฝึกเข้ากับรถแล้วก็อ่านพื้นผิวเป็นหลักนะครับเดี๋ยวต่อไปก่อนที่จะไปเรื่องของความเร็วหรือว่าที่มากขึ้นกว่านี้อยากจะแนะนำในเรื่องของการเบรกก่อนนะครับเบรกพวกเราเคยทำอยู่แล้วในในส่วนของอ่าพื้นปกติที่มันรู้สึกว่ากริปกว่าวันนี้ ต้องการให้เบรกแล้วล้อหลังล็อกก็คือเบรกแบบแบบสไลด์นิดนึงนะครับเพื่อเป็นการสไลด์แบบไหนครับแบบที่เราควบคุมได้นะครับแบบที่เราตั้งใจทำแล้วควบคุมมันได้นะครับเริ่มต้นด้วยความเร็วที่ต่ำๆก่อนนะครับการที่จะเบรกสไลด์ได้ยาวหรือสั้นขึ้นอยู่กับแรงส่งที่ส่งมานะครับผมลักษณะของการเรียนการเบรกวันนี้นะครับเฉพาะการเรียนการเบรกวันนี้นะครับให้ขับมาแล้วเดี๋ยวผมจะเป่านกหวีดนะครับหรือตัวเองหาจังหวะตัวเองก็ได้ก็ ให้ กำคลัตช์ก่อนแล้วลองเบรก อย่าลืมนะครับกำคลัตช์ก่อนแล้วลองเบรกเพราะอะไรครับ วันนี้เป็นการฝึกผมเน้นว่าการฝึกเท่านั้นให้กำคลัตช์แล้วลองเบรกดูแต่ในสถานการณ์จริงเวลาเราเบรกไม่ต้องกำคลัตช์ครับเพราะว่าจะใช้ engine brake ในการช่วยเบรกด้วยนะครับวันนี้เราอยากให้เบรกล็อกต้องกำคลัตช์ก่อนแล้วถึงจะเบรกเพราะในถ้าเราไม่กำคลัตช์ก่อนพอล้อล็อกไปแล้วเนี่ยมันจะป๊อกดับพอป๊อกดับเราอาจจะมีโอกาสล้มซ้ายหรือล้มขวานะครับงั้นส่งเข้ามาจะเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองก่อนก็ได้ครับแล้วก็ หาจังหวะที่ จะเบรกแล้วกำหนดจุดว่าจะเบรกแล้วก็กำคลัตช์ซ้ายแล้วก็เบรกลงไปนะครับไหนลอง หาเบรกหลังตัวเองอยู่ไหนครับโดยไม่ต้องดูอย่าดูเบรกหลังตัวเองอยู่ไหนครับ อ่าเพราะว่าเราขี่จริงๆนะครับเราไม่สามารถที่จะก้มลงมาดูว่าเบรกหลังเราอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้น มองหน้ากันไว้แล้วก็หาเบรกหลังว่าเบรกหลังอยู่ตรงนี้ อ่าเรากดลงไปแรงๆครับทีเดียว อ่า ต้องการแบบนี้นะครับเอ็กซ์ไซส์นี้ต้องการ ยาวๆนะครับ ได้ยินเสียง กดล็อกยาวจนกว่าจะพอตรงไหนก็แค่ยกออกจากเบรกนะครับ ที่สำคัญข้อควรระวังรถต้องตรง รถต้องตั้งตรงนะครับรถต้องตั้งตรงจะได้เบรกที่ล้อ ตรงแต่ถ้าเราเอียงปุ๊บเนี่ยรถก็จะสะบัดซ้ายหรือขวาซึ่งถ้าใครมีความชำนาญหรือต้องการจะทดลองทำค่อยๆเอียงรถก็ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำเป็นตัวอย่างสักสองสามรอบ แล้วก็ปล่อยออก นะครับ ต้องแบบข้ามหนึ่ง แล้วก็ปล่อย นะครับ กดลงไปกดลงไปยาวๆแล้วก็ปล่อยนะครับ เมื่อกี้แบบนั่งเบรกนะครับอย่าลืมกำคลัตช์ก่อนด้วยอย่าลืมกำคลัตช์ เมื่อกี้แบบนั่งนะครับนี่แบบยืน ไม่ได้เบรกย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมา แล้วก็ปล่อยนะครับ พี่กบพี่กบจัดจัดจัดคิวลูกค้าปล่อยด้วยนะครับ
ได้ครับ เอาครับเดี๋ยวพี่ อ่าพี่บอยไปก่อนเลยครับวนวน
อย่าลืมกำคลัตช์นะครับรถตรงก่อนนะครับรถตรง
อ่าไปครับวนครับเราวนทีละคันนะครับ
ย่อลงมานะครับรถต้องตรงนะครับ
เดี๋ยว เราก็ไปรอ standby นะครับพอเขาเริ่มเบรกเสร็จแล้วเราค่อยออกนะครับอ่าไปก่อนเลยพี่ วนวนก็ได้วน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 ไปอ่า วนก่อนก็ได้ครับไปเข้าคิวครับ ไปครับไปได้ครับไป ให้เขาให้เขาเบรกเบรกเสร็จนะครับค่อยมา